ไม่โกนก็ได้ทำไมถึงต้องโกนด้วยวะ แหมจะต้องโกนทำไมโกนมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไงไอ้ดอมกูอยากจะรู้นะ มันทำให้จิตใจผ่องใสขึ้นหรือไงแหมอย่างนี้ถ้าเกิดว่าไปฆ่าไปปล้นใครเข้ามาเนี่ยมาโกนหัวบริสุทธิ์เลยใช่ไหม
มึงให้พระไว้ผมยาวให้พระเป็นแอดคาราบาวไงฮะ โอ้โหนี่
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็กูแค่สงสัยอะทำไมต้องโกนแล้วทำไมโกนแล้วไม่ใส่ตุ้มหูอะ
อ้าวพระนะเว้ยไม่ใช่หนุ่มชิซ่า
เอ้ยไม่ใช่โหนงใช่ท่าแล้วไอ้โหนงไม่ใช่พระมันโกนหัวทำไม
อ้าวนี่กูคุยเรื่องพระมาคุยเรื่องหนุ่มทำไมเนี่ย
แล้วไอ้โหนงไอ้มึงพูดก่อนทำไมอะ
กูพูดว่ามึงให้พระใส่ตะโพงเขาเป็นแบบหนุ่มชาชา
แล้วไอ้โหนงไม่ใช่พระมันโกนหัวทำไม
ให้มันตลกไง
เออตลกไอ้นี่พระโกนหัวกูก็ยืนขำมาสิ
มึงจะขำพระได้ไงพระไม่ได้ทำตลกให้มึงดู
ก็พระโกนหัวไง
นี่มึงรู้จักหลวงพ่อเกินไปแล้ว
ทำไม
นี่หลวงพ่อนี่เขาเป็นสมัยเป็นฆราวาสนะเขาโดดถีบนั่งไปนานแล้ว
เอ้ยมึงนึกว่ากูกลัว่หรือไง
โธ เนี่ยมีเมียมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับหลวงพี่หลวงพ่อลูกนี้ผมไม่มีหรอกเมียดีเนี่ยเป็นพระดีโชคดีไม่มีเมีย หรือมีหลวงพ่อ
ไม่มีไม่มีไม่มีโยม
เห็นไหม พระยังไม่มีเมียเลย
มึงบ้าเปล่าไอ้ดอมมึงบ้าเปล่า
ไม่ต้องพูดเลยใส่บาตรเลย
กูแค่อยากรู้ไม่ต้องใส่เลยมึงตอบกูก่อน
จะให้พระรอเป็นวันเลยหรือไงเดี๋ยวกลับไปฉันไม่ทันทำไงอ่ะที่เป็นพระวัดอื่นน่ะเขาไปนานแล้วนะเว้ย ดีๆก็เป็นพระวัดนี้เขารอ โอ้ ใส่
เฮ้ย
ใส่บาตร
โอ้ยอารมณ์เสียไว้ไม่ใส่ ใครอยากใส่ก็ใส่กูไม่ใส่
นี่มึงเอาของมาอยู่ๆให้พระรอแล้วมึงไม่ใส่บาตรฮะอยากชนะกูเหรอ ดูมันอยากชนะผม มึงไม่ใส่เหรอกูก็ไม่ใส่บ้าง ถ้ากูไม่ใส่แล้วมึงจะชนะกูไหม พี่โช โชคดีครับไป
ทีเนี้ยยังไงใครยัดหาละทีเนี้ย
แดกเข้ามาแดกกันสองคนไง
โอ้ ย
กูเงียบแล้วนะ
แล้วจะฉันอะไรกัน
กูเงียบแล้ว